อาปัดปัดปัดอาปัดปัดปัดอาปัดปัดปัด
อ่ะ เอาพี่สาธุ พี่สาธุครับ
จิ้มซอสด้วยครับพ่อ
เออพอรู้แล้ว
จิ้มด้วย
นิ่งๆนะ แม่จะได้รู้ว่ากินข้าว อันที่สองแล้วนะเนี่ย สาธุกินไส้กรอกหมดหรือยังลูก
ยังครับ นี่ครับยัง
นั่งนิ่งๆนะครับ
ยังอ่ะ
โอ้โอเคเอาเก็บไว้
ถ้ายังได้มือนี้ ถ้ายังได้มือนี้ได้เหรอ
ค่ะ อยู่นิ่งๆสิ อ่ะหมดยังมันยังไม่หมดเลยเหรอ พ่อกินด้วยไม่ได้นะเกี๊ยวกุ้งเนี่ยเพราะมันมีหมู มันไม่ใช่มีแต่กุ้ง มันมันเกี๊ยวผสมหมู มันกุ้งผสมหมู
อันนี้อันนี้เป็นของถ้ากินด้วยไม่ได้เพราะมันเป็นหมูใช่ไหมครับ
ครับมันมีมันกุ้งผสมหมูพ่ออ่านดู เห็นแต่เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งพ่อก็ซื้อกินไม่ได้อ่าน พอมาอ่านดู
เพราะอันนี้เขาเขียนว่าทำมาจากน่องอกไก่พ่อกินไหมไส้กรอกเนี่ย
ครับ
พ่อชอบไหม
ชอบ
น่องอกไก่พ่อกินใช่ไหมครับ
ครับ
เขามีไก่พอดีเลย
หมดยังหมา ยังไงกุ้งตัวเริ่มเทิมเลย
<laughs>
น้องหมดยังคะ เคยดูคนจะท้องเสียใส่ซอสมันเป็นเป็นซีอิ๊วขาวใช่ไหม
พอพอแล้วนะ ทำได้คำเดียว
อิ่มแล้วเหรอ
ใช่ครับ
น้องอิ่มหรือยังคะลูกน้องไม่เอาค่ะน้องไม่เล่นค่ะ อันที่สามเคยดูจะกินไหม
อันที่สาม อันที่สามอันที่สาม
ไอ้เจ้าตัวเล็กนี้มันกินหมดไปแล้วหนึ่งอัน ส่วนพี่กินไส้กรอกบอกไม่บอกไม่อิ่มก็เลยไปซื้อมาอีกสองอัน คนละอัน
ตอนนี้พี่มันอิ่มแล้ว
ตอนนี้พี่อิ่มแล้วใช่ไหมอีกคำหนึ่งไหมลูก
ไม่ฮะ อิ่มแล้วฮะ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วครับ
มันซีอิ๊วขาวมันเปรี้ยวๆหวานๆ <laughs> มันก็เลยกิน
ก็ว่านั้นเหรอฮะ อืม
จอดกินข้าวกลางป่าอ้อยเลย
สนุกไหมพ่อ
เด็กรถ
ไม่ใช่เด็กรถเด็กน้ำ
โตในรถ
เด็กโตในรถแล้วพ่อ พ่อพ่อไอ้น้ำข้างกระจกพ่อเห็นไอไหมไอ้น้ำ
เห็นครับ เอาน้องหมวยหมดยังคะ มาเนี่ยซอสไหม เอาลูกอ่ะ
โอ้บีโบบี
เอาไหม
ดูข้างไหนดูข้างไหน
เอาไหมคะ อยู่ข้างซ้าย ไหนข้างซ้ายอยู่ไหน
ข้างขวาก็น่ะ
อ่ะ อ่ะ พี่ซูอีกเอาขีดคำไหมลูก เอาไหมครับ เอาไหมเนาะ
ไม่ครับ
อ๋อ
เออบอกนะ
อืม
อืม
ยิ้มให้กล้องซื้อ
อืม
ไปน่าเกลียด
เมื่อกี้นี่มันทำอะไรทำยังไง
ไว้
น่าเกลียด
กินกินให้เรียบร้อยค่ะลูกไม่เอามันไม่น่ารัก
พ่อดูนี่นะ
ไม่เอาไม่เอา เอารีบรีบรีบกินเร็วๆแม่รอเดี๋ยวมีคนจับตัวแม่ไปทำไงนะ
พ่อดูนี่นะ
คืออะไร
หน้ากอซิลล่า
หน้าหมาด้วยเนี่ยใครว่าหมาก็คือได้ อ่ะน้องกินหมดหรือยังคะ
ไหนดูปากสิ
ได้พอแล้ว
กิน
อย่าไปแย่งน้องลูกอย่าแย่งน้อง
งา งา
เอารีบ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 กินอย่าเล่นสิไม่เอาค่ะน้องน้องอย่าอย่าซาวแขนพ่อนะ เธอยิ่งสะบัดไปทั่วไปที่อยู่เอาเร็วๆเด้อมันจะค่ำแล้วเนี่ยมันจะหกโมงแล้วเนี่ยอยู่ ภูเขียวอยู่เลย
เป๊ะเป๊ะ
เอาไหมคะน้อง อ่ะ หมดยังไม่เอาแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วใช่ไหมคะ อิ่มแล้วใช่ไหมน้องอิ่มหรือยังคะแน่ใจนะ อิ่มแล้วเนี่ยนะเอาอีกคำหนึ่งอ่ะ
มีอันใหญ่มีอันกลางมีอันเล็ก
เดี๋ยวพ่อพ่อจิ้มซอสให้ด้วย
งั้นเอาอันนี้
น้องจะเอาอะไร
อันนี้พี่น้องพี่อาทุ
น้องพี่สาธุกินแล้วเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ของน้อง
เนี่ย
แน่ใจนะถ้างั้นถ้างั้นพ่อให้พี่สาธุนะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ดูอิ่มแล้วครับน้องอิ่มลุงก็ว่ามันฮะ
เอาเหลืออีกชิ้นเดียวอ่ะ
ไม่อิ่ม
งามพ่อจะกินนะ
กินเลยพ่อ
พ่อไม่กินหรอกเอาเร็วๆ
เป็นหมู ไม่น้องไม่ชอบกิน
เอาพ่อซื้อให้กินแล้วเหลืออีกอันนึงเนี่ยจะทำไงอ่ะ
จะทิ้งไม่ดีทิ้งก็ทิ้งไม่ดีนั่นแหละ
อืม เก่งจังเลย
กา
หมดเกลี้ยงขอรอ
เหลือแต่ซอส
อันที่สอง
อันที่สองก็คือซอส พ่อพ่อพ่ออันนี้เก็บไว้เล่นทรายพ่อ ระเบิดเวลา เฮามันให้ สิบปีสามปีก็ถือว่าไปช่วยเท่า ก็ตาตีเบ็ดถูกอ่ะจี แต่ก็ปีชิ ตุ้งตุ้งนั่นนะใช้กาไปตะก้าสิ บาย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 ตะ
น้องกินน้องน้องจะกินอีกไหมครับ
ฮัม วิตี ไปตาแล้วก็ตา
พี่สงกินน้ำสิครับลูก
พ่อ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 ครับ ครับ น้ำเย็นมาก อะไร
น้องกินน้ำอีกไหมครับลูก
นะครับ
น้องกินน้ำกินกินเกี๊ยวไหมครับ อิ่มหรือยัง
เฮานั่นหาย ไป
พอยังพอเดินทางแล้วนะ
แต่พ่อถือกล้องไปด้วย จะทุบกล้องเลยดิ ไอ้นิ่ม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 อย่าพึ่งพ่ออย่าพึ่งยาวพึ่ง
เอาพอแล้วบ๊ายบายกัน เอา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก้มหน้าลงบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับจะทุบกล้องทุบทุบ
สวัสดี